ตอนนี้ถ่ายหน้าบ้าน ตอนนี้ถ่ายหน้าแฟลตตำรวจ <laughs> ฮัลโหล ตอนนี้ถ่ายหน้าแฟลตตำรวจนะ กำลังแนะนำ นี่ สะเดาก็กินได้นะครับเพราะว่ากินกับลาบกินกับอะไรใบนี่กินอร่อยนะ นะ โอ้ เนี่ย ใครรู้จักบ้างเนี่ยใครรู้จักว่าผักอะไรเนี่ย เนี่ย ใบมันจะออกหอมๆนะเวลากินกับลาบกินกับน้ำตกหรือกินกับไอ้ น้ำพริกนะ อร่อยนะเนี่ยใบเนี้ยเขาเรียกใบอะไรเนี่ยใครรู้บ้างเนี่ย สั่งลาบมาเลยมั้ยเนี่ยสั่งลาบมาเลยมั้ยเนี่ย <laughs> เนี่ยหอมดีมาก เขาเรียกผักอะไรเนี่ยใครรู้บ้างเนี่ย ผู้กองวิพลเขาเก็บมานะครับผมก็เคยทานเขาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นผักอะไร แต่เวลากินกับน้ำพริก กับลาบกับอะไรมันโอ้มันอร่อยนะ มันออกฝาดๆนิดนึง แต่ก็ <laughs> ว่ากันไปเครียดไม่ต้องเครียดอย่าไปเครียดซีเรียสอะไรกับชีวิต นะ เอาให้มีความสุขไปความสุขไปวันๆนี่ก็เรียกไอ้อะไรนะเนี่ย
ต้นเกี่ยวกับตะวันออกกลางมะตูมแขก
อ๋อมะตูมแขก เนี่ยมะตูมแขก ใบมันหอม
กินแล้วไล่โควิดได้นิดหน่อย
กินแล้วไล่โควิดได้นะ
จะเอานี้ไหมล่ะฟ้าทลายโจรเปล่าเดี๋ยวเอามาให้
มาดูฟ้าทลายโจรได้เดินตามไปดูเลยกว่า
หรือสะเดาก็ว่าไป มีฟ้าทลายโจรตรงนี้แต่มันเล็กแล้ว
มีฟ้าทลายโจรด้วย ข้างหลังนี้จะเป็นพืชผักสวนครัว
ดอกลี่นี่ดอกกุหลาบแห่งความรักเนี่ย
โอ้
เห็นไหม
อันนี้อะไรเนี่ย
ต้น ผงชูรสบ้านเราเรียกแต่ว่าภาษานู้นมันเรียกว่า
ต้นผง
คะน้า อะไรวะ
คะน้าเหรอ
คะน้าซาอุ
คะน้าซาอุอ๋อนี่ไงนี่ไงไงเนี่ย
นี่อันนี้ไม่เนี่ยมันต้นมะตูมแขก
มะตูมแขก
ไอ้นี่ต้นเนี้ยฟ้าทลายโจรเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ขมมากเลยนะลองดูไหมท่าน
เอามาสักใบนี่
เอา
ไม่กินเยี่ยวใครปะเนี่ย
ไม่แน่ใจเอาไปนู่นเอาไปนู่นเนี่ยเอาไปหลังนู่น
ขม
ปักขาด้วยนี่จ๊ะ
นะ นี่ปลูกหลังแฝดเลยนะอุ้ยขมแท้
อาจารย์ โยม นู่นมาแข้งมาแข้ง
ดูบรรยากาศ
มาแข้งมาแข้ง
แข้งคืออะไรอ่ะ
มาเครื่องพวงอาจารย์
อ๋อมะเขือพวง โอ้ย บักเครียดนะ ผักอะไรนะ
แข้ง
บักแข้งมะเขือพวงป้าโถ นะปลูกหลังบ้านเลยนะ
เมื่อก่อนต้นเล็กๆเองนะ
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ถ้าทำเป็นชั้นก็ดีนะทำเป็นชั้นแบบเหมือนกับไอ้ พืชไร้ดินนะ เนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยพื้นที่มีตั้งแต่ข้างล่างขึ้นบนไปสัก5 ชั้นอ่ะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนตะแกรงเอียงอ่ะ นะเอียงแล้วก็วางเรีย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 งกัน
แต่ส่วนมากมดจะขึ้นแล้วงูเขียวก็จะไปด้วย
เอาแล้วก็
เขาก็ป้องกันเอา
ป้องกันเอา
เนี่ยเห็นไหมป้องกันเราบอก
นี่อย่างพื้นที่ตรงแบบนี้นะ ทำเป็น พืชผักไอ้พืชไร้ดินเนี่ยนะทำเป็นชั้นขึ้นสัก4-5 ชั้น
นี่อะไรรู้เปล่า
ฮะ
เนี่ยตรงนี้เยี่ยวแน่ๆเลยตรงเนี้ย
นั่นแหละแล้วคุณตัด
เวลามองมาเขาจะเยี่ยวตรงนี้
แต่ผมกินนี่เหี่ยวไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนี่เห็นไหมอะไรดีปี
นี่อะไรเนี่ย
เขาเรียกดีปีอ่ะ
ดีปลีเหรอนี่สมุนไพร
นี่ เรียกดีปีนะเนี่ยลูกมันเห็นไหม เป็นลูกเป็นลูกเลย
เห็นไหม
นี่
ผู้กองวิพลก็นี่อ๋อนี่ใช่ไหม
อันนั้นละเดี๋ยวมันก็สุกพอสุกมันก็จะเหลือง
นี่ไงดีปลี อันนี้ก็มี
อันนี้โคตรขมเหมือนกันนี่
ขมนี่ขมดิ
นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรจำชื่อไม่ได้วะโคตรขมเลยนี่
ใช่เหงือกปลาหมอไหม
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอ
ต้องถามคุณลำไยลืมชื่อมันหลายอย่างวะ
ไอ้นี่ก็ขมติ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ดปากแล้วเนี่ยไอ้ฟ้าทลายโจรน่ะ
เอาเว้ยนี่นะสุดยอดเลยท่านนี่ก็สุดยอดนะท่าน
เอามาทีมดู
นี่สูสีกันครับ
ขอสักใบโอ้โหนี่ขมติดปากเลย
ชื่อมันวะตัวนี้ ชื่ออะไรคุณลำไย ต้นอะไรวะ ต้น โคตรขมเลยทั้งคู่เลย
ขมนี่เนี่ยติดปากนะ
นั่นเลยทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยนะ
ฟ้าทลายโจรนะ หาน้ำกินอยู่นะ
ดอกมะลินะ
มะลิ
ต้นมะพร้าวขาวหวานเนี่ยฝอยทอง
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรซีนินเนี่ย
สีอัญชันใช่อัญชัน
อัญชัน
เถาอัญชัน
อัญชันก็มีดอก
อันนี้ก็
มะกรูด หมาก อันนี้ใบบัวบก
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใบบัวบกมา
ใบบัวบก มะขามเทศพันธุ์สวย
ขมอ่ะ
นี่สะเดานี่ก็ขมนะขมสามประเภทเนี่ย
อ๋อ
สะเดาก็ขมด้วย
เนี่ยใช้พื้นที่ท้ายครัว <laughs> ท้ายบ้านจะเป็นประโยชน์
กุหลาบสีแดง
มีกุหลาบ
ความรัก
วันวาเลนไทน์ไป
นี่ต้นผงชูรสเนี่ย
ต้นผงชูรส บรรยากาศนะครับข้างหลังเอาแค่นี้ก่อนนะขมมากเลยอะจะไปล้างปากก่อน <laughs> เจอฟ้าทลายโจรไปสวัสดีคุณยุทธชัย
โคตรของขมนั่นแหละนี่หยุดโควิดได้ที่เขา
นะ
เอาไปอะไรนะวิจัยอ่ะ
ขมเลยอะ ฟ้าทลายโจรนี่แหละ ขมติดคอเลย ข้างหลังครับเป็นพืชผักสมุนไพร
สะเดาสองต้น
ย
เรื่องราวชีวิต
อือหือ
โคตรขมบอกแล้ว
ผมติดคอเลยอะ
อันนี้มันโคตรขม
ฟ้าทลายโจรเนี่ย เนี่ย
เป็นอย่างไร
กินไปแค่ใบเล็กๆนี่ใบเดียวเนี่ยขมติดคอ อันนี้ก็โอเค
กล้า
เนี่ยสมุนไพรอันนี้ก็นี่ด้วย เนี่ย
เส้นทางลูก
อันนี้มะตูมแขก
ไม่เคยไม่กลั
ขออนุญาตไปล้างคอก่อนมันขมติดคอเลยโอเคครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ว เพราะชีวิตของเรา เกิดมากับความจริง เดชชาลา เดชา ลา เส้นทางลูกผู้ชาย เมื่อชีวิตของเราต้องมาถึงสิ้นสุดเราก็ต้องสู้ดิ้นรนเพื่อความจริง และความฝัน สู้เพื่อความจริง สู้เพื่อความฝัน โลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่าใจของเรา